ใครมีเหรียญสิบปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ผมบอกแล้วนะครับว่าอย่าชะล่าใจนะครับสังเกตดูให้ดีนะครับเพราะว่าเหรียญสิบปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่มีอยู่ในมือคุณนั้นอาจจะเป็นเหรียญที่มีมูลค่าสูงถึงเหรียญละ สี่หมื่น บาทนะครับเป็นยังไงนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันนะครับก่อนอื่นก็ต้องนะสวัสดีครับผมปุรพัฒน์ศิระเรวันนี้เจ้าของร้านปาหนันนะครับวันนี้นะครับผมจะมาให้นะข้อมูลอัปเดตนะครับนะราคาเหรียญสิบปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งเหรียญรุ่นนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับมีความต้องการค่อนข้างที่จะสูงมากและหายากหาเย็นนะครับทำไมถึงได้เรียกว่าหายากหาเย็นก็เพราะว่านะครับนะหลายคนเนี่ยนะครับไม่ได้ศึกษาข้อมูลไม่ได้สังเกตนะครับว่าผมรับแบบไหนทำให้เหรียญรุ่นนี้นะครับน่าเสียดายจริงๆนะไม่ค่อยมีคนหามาขายได้ทั้งที่นักสะสมท่านอื่นเขามีการเจอสภาพที่ผ่านการใช้นะแล้วก็ไม่ผ่านการใช้ก็โอ้โหเล่นกันค่อนข้างที่จะแรงกันเลยทีเดียวแหละตอนนี้นะเอาเป็นว่าเป็นที่ต้องการในวงการเลยทีเดียวครับแล้วมีวิธีดูยังไงให้นะดูยังไงให้ได้เงินสูงๆผมบอกเลยว่านะไม่ว่าสภาพไหนไม่ว่าสภาพไหนนะถ้าถ้าเป็นสภาพที่ผ่านการใช้มาไม่ว่าจะเป็นสภาพไหนนะขอแค่เป็นของแท้ผมยินดีรับซื้อขั้นต่ำเหรียญหนึ่งนะเป็นหมื่นนะเป็นหมื่นแต่ถ้าเกิดสภาพที่แบบว่ามีผิวสวยๆมีโอกาสที่ส่งเกรดแล้ว เอ็ม เอส บอกเลยว่าผมให้เลยนะเหรียญละ สี่หมื่น บาทนะฮะอ่ะโอเคเรามาดูข้อมูลกันนะครับสำหรับสิบปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สิบปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นั้นนะเป็นเหรียญสิบที่เป็นพระเศียรเล็กครับนะพระเศียรเล็กนะเพราะว่าเรามีการเปลี่ยนรูปแบบของพระเศียรในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดใช่ไหมประมาณนั้นใช่ไหมแล้วเหรียญรุ่นนี้นะครับถ้าเป็นสิบสองสีธรรมดาเนี่ยนะจะมีขนาดอยู่ประมาณยี่สิบหกมิลน้ำหนักอยู่ แปดจุดห้า กรัมจำนวนการผลิตบอกแล้วว่าค่อนข้างที่จะสูงคือ สี่สิบเก้าล้านสองแสนเก้าหมื่นสองพัน เหรียญราคานะครับที่ในวงการเขาเล่นกันสภาพแบบกริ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 บกับกับแหละนะก็สวยๆนะครับราคาเล่นกันนะพวกไม่ผ่านการใช้นะบอกเลยว่าในคู่มือบอกไว้ว่าหนึ่งร้อยห้าสิบแต่ราคาเล่นจริงนะอาจจะไม่ถึงอาจจะไม่ถึงนะครับอาจจะไม่ได้แพงขนาดนั้นอยู่ที่ความชอบนะความชอบของนักสะสมแต่ละคนที่เขาจะทำการตกลงกันนะตกลงกันว่าเฮ้ยนะอ่าสักเท่านั้นเท่านี้ได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่เวลาผมซื้อนะผมซื้อไม่แพงหรอกถ้าคุณมีสภาพที่ สภาพที่ไม่ผ่านการใช้นี่แหละนะครับก็ยังไม่แพงนะแต่ถ้าเป็นสภาพที่ สภาพที่ผมพูดอะไรสภาพที่ไม่ผ่านการใช้คือไม่แพงแต่ถ้าเป็นสภาพที่ผ่านการใช้มาโอ้โหนะผมบอกเลยว่า ไม่เล่นเลยแหละ เพราะยังหาง่ายอยู่นะแต่หลายคนบอกว่าเอ๊ะนะก็แล้วมันบอกว่ารับซื้อไม่ใช่เหรอ คุณลองมาเปรียบเทียบตรงนี้กันนะจะได้รู้ว่าผมรับซื้อแบบไหนนะครับสำหรับเหรียญสิบปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นั้นนะครับมีการทำวาระพิเศษออกมานะครับเป็นวาระที่ผมเรียกว่านะครับเป็นเจเลทหารนะครับเจเลทหารเป็นวาระพิเศษเนาะแล้วก็จะมีอีกวาระหนึ่งนะก็อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นเป็นสิบปีสิบหกที่ด้านหัวปกติธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษเรียกง่ายว่ารุ่นนี้นะครับผมพูดไปหลายครั้งแล้วเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญสิบที่เป็นลูกผสม นะระหว่างเหรียญวาระพิเศษและเหรียญหมุนเวียนก็คือด้านก้อยเนี่ยนะเป็นเป็นธรรมดาวัดอรุณธรรมดานี่แหละแต่ว่าด้านหัวนั้นนะเป็นรูปแบบที่เป็นเหรียญที่ระลึก คุณรู้ไหมฮะถ้าคุณเอาเหรียญคุณขึ้นมาสังเกตตอนนี้ คุณจะเห็นได้ทันทีว่าด้านหัวเป็นแบบไหน นะด้านหัวที่ผมรับซื้อให้สังเกตดูว่าจะมีคำว่านะจะมีคำว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรอ่าและข้างล่างจะมีคำว่ารัชกาลที่เก้า จะมีคำว่ารัชกาลที่เก้าในขณะที่ด้านหัวที่เป็นธรรมดาเนี่ยนะด้านก้อยก็จะเป็นภูมิพลอดุลยเดชเท่านั้นเองรัชกาลที่เก้าแค่นั้นเองนะเนี่ยเหรียญนี้นะครับแพงตรงที่ว่า เขาเอาหัวของเหรียญสิบปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นั้น มา ปั๊มใส่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเพราะพลาดเพราะเผลอปั๊มใส่ในแบบเหรียญหมุนเวียนธรรมดาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก อ่านะเหรียญวาระปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เนี่ยมาปั๊มใส่ในเหรียญ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่เป็นแบบธรรมดา เหรียญนี้เลยมีราคาครับมีการเจอสภาพที่ผ่านการใช้ นะผมคิดว่าผมมีสภาพสวยๆนะผมยังคิดว่าตอนแรกผมคิดว่าอาจจะเป็นเหรียญที่แบบว่ามีการนะเอ่อสั่งทำอะไรอย่างนี้เปล่าทำออกมาพิเศษนะก็อาจจะไม่มีสภาพที่แบบว่าผ่านการใช้ยับยับเยินเยินมาปรากฏว่าผ่านการใช้ยับยับเยินเยินมีนะมีจริงๆแต่ต้องระวังด้วยนะมิจฉาชีพอ่ะมันมีการเอาเหรียญเนี่ยทำการตัดแปะ ถ้าใครดูไม่เป็นโดนเหรียญตัดแปะครับนะโดนเหรียญตัดแปะเพราะฉะนั้นนะครับต้องคุณต้องหาได้ด้วยตัวเองนะอย่าไป นะซื้อตามแผงผ้าตลาดนัดอะไรต่างๆเนี่ยระวังให้ดีนะครับนะฮะระวังให้ดีนะจะเจอของปลอมแล้วก็ไม่ได้ตังค์นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมยินดีรับซื้อนะครับสูงสุดถึง สี่หมื่น บาทครับอ่ะ